สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับครูมวลมีของจะมาอวดอีกแล้วนะครับผมกับนี่ ทันทอนนะครับผม เป็นงาน ชื่องานว่าอะไรเนี่ย Mask Rider Figure and Bike นะครับผมเป็นงาน DX นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับเป็นงานปีเก่าแล้วนะครับเป็นงานปีเก่าแล้ว เผอิญงานชิ้นนี้เนี่ยมันผลิตมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าเผอิญช่วงนี้เนี่ยอินกับ Rider Ichigo หรือกับ V1 นะครับผมแต่เป็น V1 ตาชมพูนะครับเป็น V1 เก่านะครับ ก็แบบว่าเอ้ย พอดีจะได้ตัว V1 เก่ามาแล้วอ่ะ แล้วมันจะต้องมีอะไรอ่ะ V1 เก่านี่สัญลักษณ์สำคัญก็คือมอเตอร์ไซค์เนาะ แต่มอเตอร์ไซค์ของ V1 เก่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโชโดนะครับหรือว่าเป็นงาน Figuarts เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับผมก็เลยแบบ อยากได้มอเตอร์ไซค์ของ V1 อ่ะนะครับแล้วไอ้ V1 เก่าตาชมพูเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเราดูในหนังเนี่ยเราจะสังเกตว่า เขาจะแปลงร่างโดยการใช้แรงลมของการขับมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะนะครับซึ่งมันก็แบบโอ้โห symbolic แบบชัดเจนมากอะนะครับเพราะสมัยก่อนไรเดอร์ V1 เขาไม่ได้มีท่าเฮนชินแปลงร่างนะครับคือการจะแปลงร่างของไรเดอร์คือต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วว่าให้แรงลมทำให้ใบพัดน่ะ ทำให้เขากลายร่างเป็นไรเดอร์นะครับ ก็เลยแบบว่า จะหาจากไหนอะ จะซื้อ Figuarts 1คือแพงแพงมากๆด้วย2คือหาไม่ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะเป็นของโชโดก็ไม่ต่างกันเลยครับราคาก็ไปดาวพฤหัสเลยไม่ใช่ดาวอังคารนะฮะ แรงมาก ก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยเคยเห็นแวบๆว่า มีงานลักษณะแบบนี้นะครับมีงานลักษณะแบบนี้แต่รถเนี่ยก็สวยอยู่ เคยเห็นที่เดอะมอลล์เอ้ยไม่ใช่เดอะมอลล์ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ เคยเห็นเป็นมือสองในราคาที่หลักร้อยนะครับก็เอ้ย ตอนนั้นก็เห็นนะยืนดูอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าจะซื้อด้วยนะยังนึกเสียดายอยู่ตรงทุกวันนี้ ตอนนั้นก็เลยแบบ ให้สวยดีอะ ก็เลยไปตั้งรับใน Facebook นะครับผมในกลุ่มไอ้มดแดงนะครับแล้วก็กลุ่มซื้อขายไอ้มดแดงนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับมีพี่คนหนึ่งเขามาเสนอราคานะครับ ตอนแรกก็ มันก็แรงใช้ได้อยู่นะราคาที่พี่เขาเสนอมาผมก็เลยลองต่อเขาดูนะครับพี่เขาก็ลดให้นะครับผม จากราคาเกือบพันนะครับเหลือประมาณคันละ800คันละ800และที่สำคัญคือเป็นมือหนึ่งนะ เป็นมือหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแบบอยากหาข้อมูลว่าไองานนี้มันคืองานอะไรนะครับ ก็เลยไปถามกูรูด้านไรเดอร์ก็คือลูกพี่นะครับก็คือพี่ก้านะครับพี่ก้ามาชินะครับว่าพี่ไอรถแบบเนี้ยถ้าผมซื้อมาเล่นกับแบบเนี้ยมันโอเคไหมและ detail รายละเอียดมันสวยหรือเปล่า พี่ก้าบอกว่าสวยครับ โอเคเลยนะครับแล้วพี่ก้าบอกว่าสมัยก่อนเขาเคยเอาไปเล่นคู่กับฟิกูอาร์ตนะครับเพราะว่ารถของฟิกูอาร์ตที่เป็นไรเดอร์หนึ่งมันค่อนข้างดีจะขนาดเท่าๆกันนะครับ ผมก็เอ้ยถ้างั้นมันก็คันใหญ่ดินะครับผมว่าอ่ะ จัดมา ในราคา800นะครับผมกับ Facebook ของพี่คนหนึ่งที่ผมจะขึ้นในรูปให้ดูนะครับว่าเป็นพี่คนนี้ลองไปถามพี่ก็ได้พี่เขามีงานอะไรเยอะมากเลยนะครับ ผมเองก็ รู้สึกว่า ชื่อเฟซพี่เขาจะ red at อะไรเนี่ยนะครับผม แล้วมันจะเป็นรูปเด็กยิ้มหัวเราะนะครับพี่คนนี้นะครับลองไปทักทายพี่ก็ได้นะครับพี่เขามีงานอะไรๆเยอะมีทั้งหัวมดแล้วก็มีทั้งรถอะไรแบบนี้เยอะเลยนะครับ ผมก็ได้มาจากพี่เขาในราคาที่มิตรภาพอีกแล้วนะครับผม800เพื่อนๆมือหนึ่งอ่ะ โอเคเลยอ่ะนะครับโอเคเลยอ่ะเอ้าไปโดนเฮียชาโด แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน มาครับเดี๋ยวเรามา unbox กัน โอ้ตื่นเต้นนะเนี่ย นะครับคัตเตอร์พร้อมแล้วไป เฉือนไป โอ้ สวยงามนะครับ ว้าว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 วางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะขออนุญาตเก็บนะครับเก็บให้เรียบร้อยอันตราย ว้าว สวยมากเลยครับเพื่อนๆนะครับแพคเกจจิ้งนะฮะ ก็ กล่องไม่คมนะครับผมกล่องไม่คมแล้วนะเพื่อนๆนะครับก็คือเราเน้นสะสมของด้านในเนาะกล่องก็เอาไว้ดูแค่ artwork เฉยๆนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรกันนักหนาเลยนะฮะ โอ้โหสวยมากครับเพื่อนๆครับนี่ สวยมากๆคันใหญ่มากเลยนะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้แกะนะครับผมเนี่ยด้านหลัง artwork สวยมากนะครับ artwork สวยมากเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีเป็นผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ซีรีส์นะครับแต่ผมเคยเห็นมีเป็น อีกอันนึงนะครับเป็น2เนี่ยคือ Mask Rider Figure and Bike 2นะครับมันจะมีตัวคูกะนะครับจะมีตัวคูกะด้วยตัวหนึ่งนะครับ แต่นี้น่าจะเป็นแค่ยุคหนึ่งนะจะมีแค่ V1 อิจิโกะกับ V3 นะครับ สวยจังเลยอ่ะ นะครับนี่มีอันนี้ด้วยนะที่ห้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้กันนะครับ กรีดเทป ปุ๊บเป็นมือสองแล้วครับผม <laughs> นี่ยังไม่ได้แกะนะตอนนี้เป็นมือสองไปแล้ว นะครับ เอาออกมาโอ้ยกล่องค่อนข้างที่จะแบบว่าสมบุกสมบันนะฮะ ก็ไม่ได้เรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับกล่องนะครับ จุ๊บ จุ๊บ โอ้ฐานเบลเลอร์เลยครับเพื่อนๆนี่ด้านนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ออกมาแล้วปึ๊บ ขออนุญาตเอากล่องมาไว้ข้างล่างนะครับ นี่ว้าว นี่เพื่อนๆเป็นไง สวยไหม สวยมากเลยนะ สวยมากเลยนะเนี่ยนะครับผม โอ้โห สวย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  คือใจจริงๆเนี่ยนะครับใจจริงๆเนี่ยผมเนี่ยอยากได้แค่รถ ส่วนตัวอิจิโกะเนี่ยเจ้า V1 เนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่พอเห็นตัวจริงๆแล้วมันก็สวยนะครับผมสวยมากเลยส่วนตัวรถเนี่ยสวยมากนะครับคันใหญ่มากเลยนะ คันเบลเลอร์เลยอ่ะนะครับเนี่ยถ้าเปรียบกับโชโดที่วางข้างๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกับโชโดที่วางข้างๆมันคันใหญ่กว่าโชโดเกือบเท่านึงก็น่าจะเท่าหนึ่งเลยอ่ะนะครับผมใหญ่กว่าโชโดอีกนะครับนี่มือหนึ่งก็คือนี่เห็นไหมครับยัง มัดลวดอยู่เลยนะครับยังไม่ได้มีการแกะลวดออกนะเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างที่พี่เขาบอกเลยคือมือหนึ่งเนี่ยการมัดลวดยังมัดไว้แน่นปึ๊กเลยนะครับ แต่ตัวงานนะครับจะออกมีเป็น มีแผลนิดนึงนะครับตรงส่วนของรถจะมีรอยเปื้อนนิดนึงแต่ก็อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่ามันก็ผ่านกาลเวลามานานแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราแกะออกมาแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย ว้าว สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ คันเบ้อเร่อเลยนะฮะคันใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ หมุนลวดออกนะฮะ ป๊าบเข้าไป ส่วนตัวไรเดอร์เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนกับเป็น ยางไหม ยางเหมือนเป็นยางพลาสติกนะครับ detail นะครับ detail ตัวไรเดอร์ทำออกมาได้ดีนะครับผมสวยเสียอย่างเดียวตาไม่ใสโหถ้าตาใสนี่ไปกันใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับผม detail นี้โอเคเลยนะฮะงานไม่เปื้อนไม่เปอะนะครับไม่มีเหนียว ไม่เหนียว นะครับ เอาวางไว้ก่อน ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของพระเอกของงานเรานะครับ วู้ ออกมาพ่อหนุ่ม ติดอะไรเนาะ ตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆผมตัดสินใจระหว่างคันนี้กับอีกคันหนึ่งที่มันเป็นตัวเปิดไฟอะนะครับ ป๊าบออกมาแล้วผมขออนุญาตวางก่อน ขออนุญาตเอานี้เก็บนะครับถาด โอ้โห เพื่อนๆ คันเบ้อเร่อเลย โอ้โหคันใหญ่มากเทียบกับฝ่ามือผมนะ เนี่ย นะครับเทียบกับฝ่ามือผมนะครับคันใหญ่มากว้าว โอ้โหสวยมากครับเพื่อนๆครับ สวยจริงๆ พระเจ้าประคุณเอ้ยงามมากนะครับงามมาก ขาตั้งนี้ขึ้นได้ไหม หรือมันต้องติดแบบนี้ตลอด นะครับ เนี่ยส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่เอามาขี่นะครับ ก็จะในลักษณะประมาณนี้ปะ ผมก็ไม่กล้าที่จะเอาไปจับแฮนด์ผมกลัวแฮนด์จะหักนะเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่กล้าที่จะแบบไปนั่งเต็มๆนะครับ พอดีผมต้องการรถเขาไงเพราะผมต้องการจะเอารถมาตั้งกับฐานไดโอที่ผมทำไว้ให้กับ V1 นะครับ V1 ของ งานชุดผ้านะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะไปนั่งผมกลัวว่าเดี๋ยวแฮนด์จะหักเพราะเหมือนเคยเห็นพี่คนนึงเขาขายเหมือนลักษณะคือแฮนด์หัก แฮนด์หักเลยแบบโอ๊ยแต่และเนี่ยเขาเป็นยางตันๆเลยเนี่ย ยางตันๆเลยเนี่ย ไม่ขยับอะไรได้นะครับ ก็เลยกลัว นะครับกลัว นี่วางคู่กับโชโดโอ้โห ตอนแรกผมมองว่าโชโดได้คันใหญ่แล้วนะ สเกลกำลังสวยแล้วเจอนี้เข้าไปโอ้ย ตาย นะครับเนี่ยคันใหญ่กว่ากันเยอะเลย นะครับผม ส่วนตัวสีนะครับจะเป็นตัวสีครีมนะครับเหมือนกับในหนังเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับในหนังของ V1 อิจิโกะนั่นแหละนะครับเป็นรถคันสีครีมนะครับแล้วก็ส่วนด้านในก็จะมี detail ตรงนี้ก็ทำดีนะด้านในนะครับมี ลงสีลงในก็ละเอียดในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับเหมือนเป็นรอยเปื้อนอะไรไม่รู้อะนะครับหน่อยนึงแต่ก็เอาเหอะครับในราคานี้ detail นะครับรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับก็ ตรงสัญลักษณ์ทาจิบาน่านี่ก็สกรีนมาชัดเจนนะครับสวยเลยนะฮะ เนี่ยสกรีนด้านหน้าสวยเลยแต่ไฟไม่ได้ใสนะเพื่อนๆน่าจะเป็นแค่สีเหลือง metallic นะครับผมแต่ไม่เฉยแต่กระจกนี่ใสเงาวาวับมากนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไปขัดกับน้ำยาของผมอะที่มันจะทำให้เงาเงาผมคิดว่ามันน่าจะ work มากๆเลยนะครับ นี่ โอ้ยสวยอะชอบชอบชอบ 800 <laughs> บาทโอ้แต่คันใหญ่มากเลยมันจับเต็มมือเลยเนี่ย มันจะต่างกับการจับโชโดแบบเนี้ยอันนี้เราจับลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบนี่ <laughs> นะฮะ นี่เดี๋ยวรอ อิจิโกะมาก่อนนี่ก็ติดสงกรานต์มั้งของไม่ส่งสักทีนะครับวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยคือเป็นช่วงหลังสงกรานต์มาวันหนึ่งนะเนี่ย นะครับผม ของที่สั่งมาก่อนหน้านี้ของร้านพี่ภูเดชที่เป็นไรเดอร์อิจิโกะนี้ก็ไม่มาสักทีนะครับรออยู่ อ่ะโอเคว่าจะเอา V1 ใส่ดีไหมไม่เอาดีกว่า กลัวอ่ะผมแค่วางไว้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ <laughs> ผมไม่กล้าใส่จริงๆผมกลัวแต่เหมือนเนี่ยเฮียเขาจะต้องแฮนด์อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะแบบนี้ โอเคเอาออกดีกว่ากลัวเสียว <laughs> กลัวแป๊กมาแล้วผมกรี๊ดเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ทาง Facebook และหลายคนนะครับในเพจที่แนะนำมานะครับแล้วก็ขอบคุณพี่คนนึงก็คือพี่ชื่อเพจชื่อ Facebook ว่า Red Ad Red Ad นะครับที่พี่เขาขายในราคาทุนให้ผมนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องครูมวลชวนรีวิวด้วยนะครับผมครูมวลชวนรีวิว555นะครับผมก็เป็นรีวิวบ้านๆนะครับอาจจะไม่ได้บอก detail และ material อะไรมากมายนะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นก็เป็นเพียงแค่ ครูศิลปะคนหนึ่งที่ ชอบและฝังใจในคาเมนไรเดอร์และอยากจะเติมเต็มวัยเด็กของตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับผมเห็นอะไรที่แบบสมัยเด็กมันไม่เคยมีแล้วก็ตอนนี้มันพอที่จะมีกำลังซื้อได้ก็พอที่จะซื้อเพื่อเติมเต็มปมวัยเด็กตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับผม รีวิวนี้อาจจะไม่ได้มี ประโยชน์ต่อผู้นักสะสมเท่าไหร่เพียงแค่แบบเอาไว้ดูเพลินๆรีวิวเผื่อแบบมีใครไปเจอแล้วอยากเห็นว่า ด้านในจะเป็นแบบไหนยังไงครับผมก็จะรีวิวในลักษณะแบบนั้นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็ต้องบอกว่า ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ครูมวลชวนรีวิวก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ